สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะฮะมาเปิดกล่องนะครับ Spectrum นะฮะ ผมพอดีว่าผมไป เล่นแล้วก็ได้ drop มานะ2กล่องนะครับผม ก็เลย มาเปิดดูนะครับเผื่อจะมีโชคกับเขาบ้างเพิ่งจะได้มา2กล่อง กล่องนี้ขาย ที่เซิร์ฟยุโรปนะครับ ขายราคาอยู่ประมาณ 2.5 ปอนด์นะครับผม ก็ เป็นไทยก็เกือบ 200 บาทนะครับณตอนนี้นะเพราะว่าราคามันแบบว่า แพงแล้วก็ drop rare มากนะครับ ซึ่งผมไปเล่นมาผมก็ได้มา2กล่องผมก็เลยจะมาเปิด ดู เผื่อจะได้อะไรดีๆบ้างอย่างน้อยก็ขอ Desert Eagle ก็ยังดีนะครับผมมา ลองดูเลย เอ๊ะ เฮ้ย M4 M โอ้โหไม่เป็นไรครับบอกว่าอยากได้ Desert Eagle แม่งก็ได้จริงฮะ StatTrak ด้วยนะครับผม ไหนมาดูสิ Factory New นะครับผม สวยงามนะครับ ถือว่าดีนะแต่เมื่อกี้นี่ถ้าได้ M4 นี่ผมว่าแม่งดีกว่านะฮะ นิดเดียวอะแต่ไม่หยุดนะครับ เหลืออีกกล่องนึงนะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวขอเช็คราคาตลาดก่อนนะครับผม ตอนนี้ขายได้โอ้ StatTrak นะฮะ Factory New ขายได้ 8.9 โอ้ ก็ถือว่าคุ้มนะเปิดได้นี่ถือว่าคุ้ม เริ่มแรกจาก40ว่ะ โอเค แต่ราคาก็ลงมานะครับเพราะว่าคนก็เปิดได้เรื่อยๆนะครับผม Factory New นะครับ StatTrak ด้วยผม เก็บไว้ครับผมเก็บไว้ใช้นะ เอ๊ะทำไมคนอื่นทำไมสีของกูมันไม่เหมือนของคนอื่นแล้ววะ อ๋อโอเคไม่เป็นไร ครับผมมาเปิดอีกกล่องนึงนะเมื่อกี้นี่เห็น M4 ผ่านหน้าไป เสียดายมาก M4 เนี่ยนีออนที่อะไรสักอย่างอ่ะ เอ๊ะมาฮะ กล่องที่2ลีลานิดนึงคลิปมันจะได้แบบว่ายาวหน่อยนะฮะจริงๆเปิดแค่2กล่องไอ้เหี้ย อ่ะไม่ลีลาครับคลิปสั้นๆแต่แบบว่า นะมันได้ไอ้เหี้ยไปอีกแล้วไปอีกแล้วมันผ่านไปอีกแล้ว M4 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 กูนี่ผ่านไปหลายรอบมากไอ้เหี้ยเอ้ย ขอโทษสำหรับคำหยาบคายด้วยนะแต่แบบว่า นะ นี่ได้เหี้ยอะไรมาเนี่ย ไหนมาดูสิราคามันเท่าไหร่กัน 0.2 ประมาณ 24p นะครับเป็นเพนนะครับ ไม่ได้ครับ แต่ก็คุ้มครับได้ Desert Eagle มาเดี๋ยวมาดูกันในเกมดีกว่า มาเล่นกัน ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ จริงถ้าได้ M4 มานี่จะดีกว่านี้แต่ก็ นะคนมันดวงไม่ดีนะ มันก็อย่างเงี้ยแหละ ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ ลง คลิปเล่น CSGO เท่าไหร่นะครับผม ก็ สอบนะครับ จะสอบแล้วแล้วก็ส่งรายงานด้วย มันมีหลายอย่างเข้ามาในชีวิตนะฮะ ตอนตำรวจนะภาพหน้ามาแล้วเป็นไงล่ะ สวยงาม ตัดแท็กด้วย ประเดิมสักตัวนึงนี่ใครมันจะเป็นผู้โชคดี มึงเลยแล้วกัน ไอ้เหี้ยบอท กูยิงบอท กูยิงบอทตาย โอ้โห บอทคือตัวแรกของกู มึงยิงใครวะ มึงยิงใครวะ โอ้โห ตัวเดิมอีกแล้ว มึงโหดเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มึงเก็บ3หัวเนี่ย โอ้ย เนี่ยแหละครับ โทษฐานของการที่ไม่ได้เล่นนานนะครับผม แม่งเล่นได้เหี้ยมาก ผมชอบนะ เฮ้ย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  เฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้เนี่ย ใกล้ขนาดนั้นกูพลาดได้ไงวะเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เอาคืนเว้ย เอาคืนเว้ย โอ้อือหือ จากไหนวะ ไอ้เหี้ยหน้ามืดเลยกู อันน่ะ อันน่ะมันมาว่ะมันมาว่ะ เฮ้ยปืนใหม่มันมาว่ะ เกือบละเกือบละมึงโผล่มาดิมึงโผล่มาดิ ไอสัตว์แม็กหมด 7K 7K แม็กหมด ไอ้เหี้ย กูนี่สวยจริงๆเฮ้ย เฮ้ยเก็บ2เลยเหรอ มันอยู่ไหนวะ ไปเลิกคุยเลยเฮียเลิกคุยเลย ไม่ได้ยินเสียงมันเกิดเหรอเพื่อน ไอ้เพื่อนเลวให้กูไปตายก่อน มันรู้ว่าผมอยู่นี่มันรู้ไอ้อ๋อบอทมันรู้ บอทมันเปิด aim hack นะครับผม บอทอีกละไอสัตว์เอ้ย ไอคนดีๆทำไมกูไม่เคยได้ยิงเลยวะ ทำไมกูได้ยิงแต่บอทอย่างเดียวเลยวะ เอ้ยนั่นไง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  เก็บมันดิ ladder room เก็บมันดิ รอไปดิเล็งไปดิอยู่บนนั้นน่ะ อันน่ะ โอ้ยเหี้ยสองท่าโอ้โห มันโดนยิงแล้วมันหนืดอ่ะผมเกลียดมากไอ้สัตว์กูกำลังพูดอยู่เลยไอ้เหี้ย ให้กูได้มีอากาศหายใจบ้าง โอ้ มาไม่ไงเลิกเล่นเถอะกู ไอ้เหี้ยถ้าจะกากขนาดนี้ สัตว์มึงยิงอะไรเพื่อนกูนักหนาฮะ มึงยิงอะไรเพื่อนกู ยิงอะไรเพื่อนกูนักหนาฮะ ไอ้เหี้ย มาดิตามกูมา อ๋อไอ้สัตว์กูโดนบอทฆ่าตายกูเลิกเล่นละกูไม่อยู่ละไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ละ อ่ะพอครับพอแค่นี้ ความสวยความงามไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย skin ปืน อ่ะมันอยู่ที่ฝีมือนะครับ เย้เจอกัน